ชาวพุทธนี่มีปัญหาเรื่องของมดลูกอักเสบกับท่อปัสสาวะอักเสบแล้วก็เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมฮะแสดงว่าทํางานอันปัสสาวะบ่อยค่ะใช่ค่ะแล้วฮะทำงานอะไรฮะสมัยก่อนเป็นอยู่ที่กระทรวงสาารณสค่ะทำงานค,คือเป็นคนที่ทํางานไปตั้งแต่เช้า้วถึงเย็นก็ทํางานอย่างเดียวบางทีข้าวก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะก็ลืม คนที่รักงานมากทุ่มเททุ่มเทให้กับงาน,งานอ่าฮะเสร็จแล้วอาการมันเป็นยังไงครับก็ท้องเป็นกระเพาะท้องอืดน,นะคะเริ่มแรกก่อนคือกระเพาะค่ะท้องอืดแล้วก็อักเสบอักเสบในกระเพาะครับก็ก็พาไปไปหาหมอก็หมอก็ให้ยามาทานอย่างเดียวก็พอประมาณชักสิบ สิบปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะคะอ่ะอ๋อก็กเพาะเลื้อรังค่ะคร,ะระับเ่ือเสร็จแล้วเรามาทราบได้ไงครับว่ามีมดลูกอ๋อเพิ่งมาตรวจได้ประมาณสักปีที่แล้วนะคะอ๋อปีที่แล้วไปตรวจเพราะเพราะว่าเป็นมันรู้สึกปัสสาวะมันเจ็บค่ะเจ็บแล้วก็ปัสสาวะอักเสบอะค่ะอืมเวลาปัสสาวะเราจะปวดขัดปวดอ่าฮะ แล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจแล้วสันนิษฐานว่าวินิจฉัยว่าสองกล้องแล้วค่ะอืเป็นเนื้องอกมีเนื้องอกท่อปัสสาวะค่ะที่ท่อปัสสาวะค่ะใช่ค่ะก็เลยที่ทําให้อักเสบค่ะใช่ใช่ไหมฮะค่ะอาการนี้มันจะเกิดจากอะไรครับอาจารย์มีสาเหตุไหมฮะคือฟังแล้วกำลังงงๆอยู่มีทั้งมดลูกอักเสบ ท่อปัสสาวะอักเสบมีเนื้องอกในท่อปัสสาวะค่ะใช่ค่ะคือโดยปกติถ้าเรากลั้นปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยเนื่องจากท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยมันจะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยจะเข้าไปง่ายเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายเนาะทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยช่องที่ถ่ายปัสสาวะกับช่องคลอดเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อที่ กระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะนั้นโอกาสที่จะติดลามไปลามไปที่ช่องคลอดมันก็มีเหมือนกันซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าคะซึ่งสันนิษฐานได้พอจะสันนิษฐานได้ค่ะคุณหมอว่าเหมือนกันนะคะอ่าฮะเสร็จแล้วยังไงให้คุณหมอจะต้องแนะนําว่าให้รักษาด้วยวิธียังไงฮะตอนแรกไปหาโรงพยาบาลเขาก็ให้ยามาทานค่ะแต่พอมาทานได้ชักประมาณชักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ไม่หายค่ะก็ยังปวดมากก็เลยไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะก็ทางโรงพยาบาลนั้นเขาก็ส่องกล้องไปดูแล้วก็เลยตัดออกค่ะอ๋อส่องกล้องเข้าไปตัดค่ะตัดเนื้องอกทิ้งอ่าฮะแล้วดีขึ้นไหมครับก็ให้ยามาทานแต่ก็ยังอักเสบยังปวดอยู่ค่ะยังปวดอยู่ค่ะยังปวดอยู่อ่าแล้วแล้วยังไงฮะจะรักษายังไงต่อฮะก็ก็ต้องทานยาค่ะทานยามาตลอดแล้วพอ ไปตรวจอีกทีก็เป็นเนื้องอกเที่มดลูกอะค่ะอ่าอีกขึ้นมาอีกค่ะอ่าก็มีสองจุดเลยค่ะสองจุดเลยแล้วก็ต้องตัดอีกไหมค่ะตัดค่ะคุณหมอก็แนะนําให้ตัดอีกแล้วตัดหรือยังครับตัดแล้วค่ะตัดแล้วแล้วยังไงต่อครับก็พอตัดแล้วก็คือไปไหนไม่ได้ก็ก็ยังอักเสบอยู่ค่ะยังปวดอยู่ค่ะ ขยับไม่ได้ทํางานหนักก็ไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านนะคะรักษาอยู่ที่บ้านเหมือนจะยังไม่หมดหรือเปล่าฮะเพราะยังปวดยังอักเสบอยู่เลยปวดค่ะคงไม่ใช่อะค่ะถ้าหมอตัดออกแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอาการอักเสบอันนี้หลังสุดที่ผ่าตัดค่ะหลังสุดที่ผ่าตัดนะคะกี่เดือนมาแล้วฮะก็ตั้งแต่เดือนคือรักษามาเป็น สุดท้ายที่ตัดเนื้องอะสุดท้ี่ตัดเนื้องอกเดือนมิทุานาค่ะโอ้ก็เกือบหเดือนแล้วนะจ๊ะค่ะประมาณ5เดือนแต่การผ่าตัดช่องท้องเนี่ยมันไม่ได้หายเร็วหรอกแผลอะไรก็ตามที่มันมีแผลอยู่มันก็จะมีแปลแผลขึ้นมาเปบางครั้งบางคราวค่ะเจ็บช่องท้องนสองทีก็คือยังมีอาการเจ็บมีอาการทํางานไม่ได้ เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยมากค่ะเอาแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่าบิมช่วยได้ฮะไม่มีใครบอกค่ะดูทีวีอะค่ะอ๋อมาดูทีวีเอาก็อยู่บ้านไม่ได้ไปทํางานไม่ได้ไปทํางานไม่ได้ไปไหนค่ะกองดูทีวีอ่ะเสร็จแล้วมาเจอใครเจอผมเจออาจารย์พี่เชอคุณกับมีคนหน้าตาคล้ายๆผมนะฮะเออค่ะใช่คุณกับกับดรเสรีอะค่ะอ๋ออ๋ออ่ะค่ะอ่นั่นน้องชายผมฮะ ก,ก,ก็กดก็เอ๊ะเห็นว่าก็เลยหยุดดูค่ะด,ดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงเพื่อนเข้ามารับไป ali, ไปทําเสริมสวยค่ะไปสระผมอืตอนนั้นขับรถไม่ได้ค่ะขับรถไม่ได้ก็เลยไปที่ร้านของคุณอ้อค่ะฮก็ไปเจอบีมก็ตั้งไว้ที่ร้านนะคะครัเพราะเอ้ยอันนี้ที่เราเห็นในทีวีอืมนี่แหละผมบอกอาจารย์แล้วว่าต้องไปร้านเสริมสวยเนี่ย พอเห็นที่ค <fin anta> <ots> ือป <okay>? ่วยยังไงก็ต้องสวยอะจะดูที่เห็นมาก็เลยถามคุณอ้อว่าใช่อะบีมที่ออกโทรทัศน์หรือเปล่าเขาบอกใช่ค่ะก็เลยสั่งสั่งซื้อเขาอะค่ะสีอะไรทานสีอะไรสีเขียวค่ะทานสีเขียวทานกี่เม็ดยังไงเขาบอกแนะนํำยังไงคะเขาไม่ได้แนะนํามาค่ะก็ซื้อมาทานเองดูในดูในฉลากอะค่ะดูในนั้นแล้วเริ่มทานยังไงคุณคุณชาพุธทานยังไง คืออยากให้หายเร็วๆอะค่ะก็เลยทานสองเช้า2กลางวันสองตอนก่อนนอนสอง,สองอค่ะแล้ว <c oughs> ก็ทานเสร็จไปหนึ่งกระปุกก็รู้สึกมีแร<ห>งอีก1กระปุกก,ก็สักประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์วันค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นก็เลยไปสั่งเขามารู้สึกดีขึ้นเลยเหรอค่ะดีขึ้นดีดียังไงฮะไม่เหนื่อยอะค่ะไม่เหนื่อมีแรงอะค่ะมีเรื่องมีแรงค่ะอาการเจ็บการเจ็บก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเจ็บหายพอหลังจากสองกระปุกก็กระเพาะหายไปแล้วหายไปแล้วอาการเจ็บกระเพาะหายไปนะแต่กระเพาะยังอยู่นะ เอออาการเจ็บหายไปค่ะอาการเจ็บว่าหายหายแล้วเอ๊ะอาการยังไงเหนื่อยเมื่อยเมื่อยไม่มีไม่มีค่ะตอนนี้ออกไปข้างนอกสวนเดินได้เลยต้นไม้ได้ค่ะได้ขับรถได้ค่ะแต่ก่อนขยับใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะก็บิมทําอะไรฮะอาจารย์ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากจากสิ่งที่คุณหมอรักษาหายไปแล้วถูกไหมฮะแต่ยังมีอาการเจ็บ มีความเมื่อยลา้าคือคือที่เจ็บแป๊บๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออย่าลืมว่ามันมีรอยผ่าตัดอยู่ใช่ไหมคะค่ะใช่เวลาพอรอยผ่าตัดเนี่ยมันก็คือแผลที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองมันก็สร้างเป็นเหมือนแผลเป็นขึ้นมาข้างในซึ่งแผลเป็นตัวเนี้ยมันจะมันจะ การทำงานของมันมันจะไม่ยืดหดตามตามเนื้อปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราขยับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะแป๊บๆปขึ้นมาได้อันนี้มันเป็นไปได้เพราะว่าเส้นประสาทมันมีมันก็รับรู้ใช่ไหมครก็ไปถามคุณหมอว่าขับรถได้หรือยังคะถามว่าบอกถ้ายังเจ็บอยู่ยังไม่ต้องขับก็เลยไปไหนไม่ได้ไม่มีแขนมีขาคือคือการขับรถที่เราจะต้องเกรงหน้าท้องถูกไหมเกรง เกือบทั้งตัวล่ะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดการกระทบแล้วก็เจ็บขึ้นมาได้กระเพาะอาหารเนี่ยอาจารย์พิเชษตอบก็แล้วกันตอบไปแล้วนะก็คือว่าอาการอักเสบนั่นแหละอาการอักเสบก็หายก็เกิดขึ้นเนื่องจากไอทีเอสหนึ่งทีเล็กที่มันสร้างขึ้นมาเข้าไปกดทีเอสสองต้นเหตุของการอาการอักเสบง่ายๆ โรคกระเพาะก็หายไปครับนะครับทุกวันนี้เดินเหินได้ตามปกติขับรถได้ไกลแล้วค่ะไม่ต้องใช้แฟนขับแล้วอ๋อไม่มีแฟนค่ะตอนนี้ไม่กําลังจะบอกว่าตอนแรกที่ขับรถไม่ได้ก็ให้แฟนขับซะหาแฟนขับซะเพื่อนค่ะแฟนไม่อยู่อ่ะก็ทุกวันนี้ปกติดีค่ะปกติดีค่ะก็ทานวันละตอนนี้ลดแล้วค่ะลดปริมาณลงค่ะลดลงแล้วค่ะอ่าขอบคุณมากครับ